กระเป๋าเสื้อผ้าไปใซ็บาเบียดขึ้นไซบาอัมลานานาจะทำงานตัวเบาเพียดไปหาไปแล้วบ้านี้ไปคือขี้เบาขนาม่นบ่มาตัวเนาะสามแยกกระเป๋าเบียดกาฐมาวิวบบขึ้นหรือว่าไปบัร้อยกะแจ๊คสิเพียรเท่าไรพี่น้องเลยเนาะจังหวานจีน่าหิวกระเป๋าไปหาเอ่อเลีดงานอยู่ไทยคุณผู้จ้าหิวกระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นนัปั่น ต้องเดภาพมากระจังเดยเด้อยู่ทางหลังพ่อพี่น้องเนาะมีโต๊ะมีเต็นห่าพ่อจัดงานอย่างเด้ยน้องพับพี่น้องเนาะขึ้นบ้านใหม่เคลื่อนงามหมดเนาะเอ้ากาบสบายดีสบายดีแล้วกับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเคล็ดซีแหนกแทงกันเบิดสู่ขู่สู่คนน้องพับพี่น้องเนาะโดยวอยสิเป็นพ่อพี่น้องต้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนั่เด้อเนาะกระยินดีตอนรับเข่าสู่ซอง ของเบาเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอลยเนาะโดยก็มาพบมาพมูอกันเนอกจากเบ,บาเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอลยก็อยู่ที่เนาะอ่าบ้านของเอลเล่เดีว่าบ้านดงคันฟูเดอ้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็มาหาทางเอลเล่แห่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือเนาะมื้อนี้ก็ทางทีมงานได้รับหน้าที่ที่ว,ว่าได้รับภารกิจเดอ้เอเนาะพ่อพี่น้องเนาะรับภารกิจนึง ไม่ง่ายก็ไปก็มาเห็ดเลยเอยดีแบบเยอกันเลยนาะเดียวก็จไปหาผู้บ่าวจำหน่อยป่ะเห็นเขากินลับชีพอยู่อยากกินลับชีพเป่นวายที่ยังไปพ่อเพง่นอื่นเพม่อนกับคนอื่นใน้ยชาตินี้คอยวายยางไปคอยชิลามาพี่มาพี่กินลับชีพต้องกันสินะใช่เออเห็นส่กเยอะเยอะคืนว่ายักเนาะเนาะเอออย่าได้วางยางก็มาอีกนะ อยากกินขาวยู่ติน่าวว่าเอากต่คือว่าแหละเมื่อกี้ได้รับภารกิจหรือว่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางคุณลักษมีเพผยทางมอตาก็ได้ถือว่าน้ำข่าวของเนาะมาหมอบให้กับครอบคู่คงเอื้อเล่เพื่อนความเป็น้องเอ้ยก็คือเนาะนี่แหละในกองนี่แหละตั้งกล้องอยู่ว่าจะเป็นยังรุ่นเบิ่งรุ่นชมน้ำกันก็คลิปนี้ก็จะ่อไปพร้อมกันสามคนเลยเด้อเนาะความเป็น้องเนาะเพราะว่าก็มีอ่าอีกทางหนึ่ง สิได้ไปคือการพอพี่น้องเลยแม่แมทางหนึ่งสองทางเนาะหนึ่งลักๆเลยนี่ชีลงทางสวรรค์ลงไปหาทางน้องของน้องทงเพิ่นไอพน้องเลยเนี่ยเดดชนหอนอนเลยมอวานนี้ด้วยแหละเห็นเอมย์เป็นโทมาเนาะอยู่ทังจางประเทศคนลป็นโทมาหาทางบอตาได้ยินว่าเนยใครมุดแดงเลยไม่ใุดแดงทงก็ุดซ้อบอกเพิ่นว่าเนี่ยเทงานี้เลยได้ไม่เี็ครมุดแดงจังวานแลก็แต่ เล่นเวลาทะลุนะล้วก็ทะลุอาจจะทะลุเพราะว่าเห็นในคลิปเะเออในนี่เลยใ่นี่เลยห้องไอซียู้ไอซียูเลยตอนนี้สาธุก่อนเทวดาหรือว่าสิ่งที่เนี่ยโมเห็นหรือว่าอย่างก็ตามเนาะให้ช่วยสู้ทางนอกเพื่อนให้ดีเฮ้เศร้าอย่างไรเ้อเนาิงจระจังใดก็มีแต่ว่าเห็นนายเห็นใจมันเป็นเด็กน้อยเนาะประมาณเก้าปีสิบปีนี่ทัศน์เราก็ได้ เนาะอ้ายโอ้เบิ่งในคลิปนะอยู่ห้องไอซีอยู่ตอนนี้ก็ได้ทั้งไอ้เสียงหรือว่าเขาบ่าวพ่อมีเนาะก็พากันถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ FC หลายท่านอาจจะู้อาจจะเห็นอยู่อพี่น้องเอ้ยไปแต่เนาะยนตเรา่าดนแล้วได้เอากล้องไปให้เราก่อนเนาะอ่าถ้ารุ่นถ้าชมเบิ่งอพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นกล้องอีหยังเด้อเนาะเนาะอ่าทางน้องแววตาเจ้าสิยอหรือเจ้าสิหิวสิอ่ข่อยบ่ยอมิวเลยอ่ายบ่เอาูลกล้องบ่หรือใดเดี๋ยวผู้นึงถือกล้องบ่ อ่เอา้าเจ้าสีถือเจ้าสีหิวใอยคนถือกล้องเอ้าใอยอ่าบัวเฮงเมนแล้วกล้องดีเนี่นเนาะเออเนาะเอาไปเนาะกระเป๋าเสือ้อผ้าไปใช้บะเบียดขึ้นไซบาอัมลานานาไปทำงานาเนาะบะเบียดไปหาไปแล้วบา้านนี้ไปคือบ่คัมเนาะเมนเมนอ่าตัวเนาะสามยากกับบะเบียดกาดทบาร์วิวบะขึ้นหรือว่าไปบ๊วยกันเจ้าสีเพ็ดเท่าไรพี่น้องเลยเนาะ จะว่าจะได้หิวกระเป๋าไปหาเด็ดงานอยู่ไทยคกูจะหิวกระเป๋าเจะพาขั้นนักปานี่กูจะได้ยากันแล้วก่อนจังไปป่ะโอ้โหเนาะนี่ก็คือเฮือนของเวเล่เพิ่นสเวียกกะข้างนุ่เล่ที่มาพี่น้องเลยเนาะเคยมาจะถือจะได้ประเวียบนี่แหละเฮือนสามลังนี่คนเดียวว่ผ้าผ้าเป็นใจบ้างทำลานนานๆโอ้ยเนาะ เลี้ยวแหลเ้าพี้้ยอยสบายดีเด้อนงทั้งแม่ตู้ทั้งเอ่ทั้งวต้าเพิ่นเนาะโยสบายดีเนาะได้2กันกัน2 3 4มี4กันจักปานหยังน่วงบ่น่วงในอยู่ตัวนี้จุน4อ่าวตาก็บ่ฮู้ว่าอ่ามันเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตมา้ก่อนพี่น้องเด้อ มี3กล่องรุ่นเบิ่งบาดนี้ว่าแม่นยังทางแหล่ได้สะรุ่นแล้วบ่มีหยังยังเพิ่นว่ายังเพิ่นว่าเราชุดแหล่หวานเวียวเฮงอะลิยอมบ่ยอมบ่น้องล่ะใชฮอดสงกรานต์ยดพ่นอดสงกรานต์ยเนาะเนาะเ้อ้าอากล่องนีผู้ักผู้ใหญ่ทางใดนี่ข่อยยังลืมอ่านเลยอ๋อมนยู่ข่อยก็ลืมลยนี่มีแต่พกันบ่าวตาเมืองเซโนบ้านคุกปวายแขก แม่ยุยยูฟังลาวหรือฟังไทยเขาหนิฟังไทยยูมุกหาหันเนาะแม่ยุยเปิดใจก้นหมุกดาหานเหล่าแม่ยุยหมุกดาหานเป็นไงเลยเป็นก็เคยฝากไม่ทั้งเวรเละอ่ลายข้างลายเข้าอยู่นะช่วยกับพ่อป่วยเละนี่ยเป็นกะสงสารเป็นกะทำมาตาอยู่ไปหาเวรเละนี่กังวลใจพโบน่นนี่นั่นมาตากับโบได้กังวลใจอย่างเนาะ แนวที่าะครับแมนพอเพียงแต่ว่าอ่าเพื่อนใช่เพื่อนาะเพื่อนใช่เกิดจกพันธ์บุญไหก็ไปบริติบริวาบรได้อ่าอย่างใดว่าเอออยากไปหาแต่ผู้นั้นอยากไปหาแต่ผู้นี้พี่างเงี้ยไม่ไปเบิดเดี๋ยวเอออะไรบอตาดุนท้อนก็ยู้เข่าแล้วใช่ไหเด้จังเข่าเนียอยากกินนะบอหนึ่งเขายิ้วไหมไงลูกลูกนี่อยากกินขนมตัว กตามกินขนมบานบวเหียดบนกินเข้าบาทเขาอีบมานี่มต้มีย yeah> ังไม่รู้นะโอ้ยเอนเต้นนียนนนี่น่อยตอนเต้นแต่นนนดนึกใส่ไปเลือดสะไปมต้บมยังงนี่เมตู้รุ่นมึงยืดคทายมึงยูาเจาถ้วมืถึงเขาเฉยเมื่อเบิ้ลเลยลองลุกลองคลายมึงดูเนาะบวเวียดว่าปลาหมึกตัวนี้เ็นบ้ายปลาหมึก ปลาบ่ามึกละกะปลาหวานปลามึกปลาวาแม่นสร้างดอกคอยสิไกินเอกมื้อนี้นะฮะอาเอื้อยแลเพิ่นให้ากินอยู่บ่โอ้ยข่อยข่อยกสิค่อยลักเอาแลเนาะอืใส่แนแล้วบ่ได้อ่าจังได๋ก็มาลุ้นกันมื้อนี้ลนเนาะคือนี่กสิแกะให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งว่าางในเป็นอีหยังแล้วกนยงนําแน ลายสก๊อตชิปไว้เนาะเนี่ยถิมมานล้มมาลอยได้เกลยเก็บไว้เลยไอ่ไวใช้เนาะวเพิ่นมาถามเห่นเเออแทนเรียบร้อยกินขาดเลยนะเอาไปถ้วยเดปลากระป๋องนปลาดานอเนาะแต่่าเลขก็ถือทองโตนะเอา น้องเามิยังกันนะมุกยังกันคือมีมุกมีห่อแท้มุกใกล้บ่เอ๊บโอ้ยใบเท่าบ่ะน่ไอหมักทัวหมักเตงเออบ่มีพักพักัดซ้มเมนบ่อ่านเบิกชื่อดูักอ่ากล่งตุงบ่ตุงเหียวเหล อ๋อเป็นยังอีกนั่นเอาข้าวพี่น้องเนาะประมาณนี้เลยเอาเก็ตมากระเบิดบ่อหนิไหนที่นั่นนี่โอ้โหนี่ขนมบ่อประกาเป็นเจียวบ่อเจียวบ่มิงดาเจียวไม่ไหวแน่เลยเนาะจำเจียวครั้งแรกนี่กับเขาเราอ่านบทสิกับได้เพิ่อนมาให้รีวิวเขาจัง่อยอ่าชีพคนทีให้นะปลานี่คือตลาน้อยนี่เนาะ ปลาซิวไปกิวันตอนด้วยเคยเห็นไหมแม่ที่บอกปซิวไปซิวส่วนี้สินะก็ไปนี่แหละองบ้านทำเจ้าก็จับเบิ้งนี่ก็ปุ๊กง่ายๆอย่ๆนี่เนาะนี่นะนี่ตัวนี้ตัวนี้แม่ยเอฟซี่นเกลยอกู้กันนี่เห็นว่านเห็นบานเห็นบานได้เชยไหมเด้อได้ยจะบอกกัยให้เก่งยเพิ่อมาอันลองจับลองบแบมดูเนาะเอาของญาติได้ไี่น้องเก๋น้องเกยช่วยช่ายนี่นี่นี่บอได้เห็นบอหน่นี่บอกองมีช่างอีกกิโลมหันฮะกะปิช่างกระโดดกรเดียดใช่ปิตากุ้งแห้ง กินสามปีก็วด่างยัตนี่หมึกแห้งปลาหมึกแห้งมีแถหายเลยมีหนวดมีแถมหายมีมีแถมแถมหนวดน้ำมันพืชทำจากอ่าส่วนปลาเมนบร้บดนี้หมดชัวแล้วบริเวณทำจากมีดปลาเลยนะปลากระปองปลากระปองสามสาวสาวคอยู่ที่อีกบ่ จับดาวเดี๋ยวเาจับไม่คั่วมาถึงเอยทีว่าเป็นแบ็ดของเพื่อนนะเนอะเมียงนะนะกระดุมบ่ได้ได้ขนมบ่ก็นอนกินแลี้ยงหิวนะโอ้ยยะยกนอนบ่ลองลองตามแาวที่เก่าใส่เวลาจักเดือนในการกินเลี้ยไปเรื่อยเรื่อยแต่ว่าบางชิ้นบางอย่างนี่จะตัวใดแบบว่ามันเป็นแต่เสียง่ายกับข้าวกินเด้อ แบบว่าจะพวกเกียบบองคือที่เก็บไปโดนอยู่งท่านจีนโบเบิ้ลกับเบงน้องแววตาก็ได้พื้นอันนี้เพื่อจะพวกหาปลาตีนี้เขาก็ฟื้นไว้เนี่ยเราซุ่มเดี๋ยวมันสีอ่ะเพลเราอยากเลียดอ่ะอาเอาเอาเาเอยวเราเที่ยวกันไปเด้อน้องคนน้องเนาะสั่งซีซันไว้ั่นซะในคลิปแถวแตเวป็นนาน้ำมันขนมเออขนมยาชาเป็นมีไว้ โอ้มดยขีกันวก้อนอ่ะโอ้ยเนาะผ่านไปกองนึงเอ้าคอยมาหรคอยว่าเราไหันหอยัเอาเลาเจ็บแล้ดังเลกระปูหนาดเองเลยหันไปตู้บอกให้หนะวะตกใจวโอ้ยเนาะเอ้า

ไปย่างน่ะแล้วก็มีบ่บักวีบ่อากาศฮ้อนพี่น้องเว้ยเป็นจได๋น่ะบวีเออแม่นแม่นบ่แม่นเด้อรีวิวให้เบิ่งี่าโอ้ยยาบ่ตาบ่ให้่อยก็อยาๆบ่บ่บ่เป็นหยังมีนบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ยาดอกบ่กิน่อยอยากปันคก็ได้ยาดอกบ่เป็นหยังดอกเครื่องใเครื่องยเด้อตัวนี้้อแฮกอัน้อ่าที่ว่ามีคบยาสิพันแบหยัง แม่เพิน่นธุ์จะก็น so so <Do. S 2> pues yeah, ักจ <Du> ัดเต็มทุ่มให้หักแพงคือญาติพี่น้องเพิ่นว่าเนาะสงสารนักเรอยเพิ่นนี่แหละตอยาคือทุกเดือนว่าเพราะนี่น้ำบางพุทธกับญาตินะอพวกกิจของแม่เป็น่ารพุทนกับญาติป่วยอยากข้ามาหาเพิ่นเลย่ามๆเราได้ข้ามาหาเลยเลยเขาไม่ได้มาเสอบได้ก็คอยดูเราไม่ญาติญาติยังไงนั้นโอ้ยเป็นลูกเอง ปอบอนเบิดกับเป็นโรคเอหรือว่าโรคอ่าเช็ไอวีบอเช็ดไอวีเช็ดไอวีอ่าแต่สำหรับกุมคืดปอไดาเนาะไม่มาจองอะไรอย่าีไม่มาติดเลยนี่เนาะยังไก่หมูป็นยังเนาะอสำหรับกุมคืดปอได้าะคอยดีเด้ใบเต็มมือเต็มตีิงนี่จะคอยในายโรคอันนี้นี่ปอตด้คิดว่า มัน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 บดติดกันได้ง่ายงแบบย่ามาใกล้กันติดบพราะว่าเป็นมันบุบไปมันเป็นไปค่ะแล้วตู้ผู้เจ้าบายเป็นเป็นอยังเนาะแล้วบ่อะไรย่ากันฮะตาลูกกูทำโมเขียนกันตอนเคยแบบตอนเคยสอนกันต้องว่าขอย่ามีเพียรจพันแม่ความ นอนน้ำกานเลยว่าแต่ว่าชีแบบนี่ดีกับแบบอาบหน้าอาบอย่างแบบนองเดียวกันแบบทางอะลีเกลือเกลือลีจังิติดได้เนะใ่ว่าติดกันแบบนั่งที่ไงติดนี่เป็นดงๆนี้คือมัดขึ้มินีรือเป็นไวรั้ด้แร้รว่ะเนาะื้เชื่อไข่ไข่ไอ้ไข่มาจอบมั่งมาไขบุ่นโดไม่รู้เนา่นญาติที่ดเออคนญาติเออ่เลยได้ลูกอีกแล้วบ่เนอะลูกให้โอแหมมันไปพูดถึงบน bỏ liệp loại áo bỏ nó nhạt khỏi nó con nghĩ con khỏi đấy này con khỏi áo giá cả Vậy mà khổ khay lắm Không giao lẽ Đó Đấy tiền cả lệ Đó lẽ Đâu năng vô Thầy đang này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  Thầy này Thầy này này อย่างนี ah ้ค oh ืออ๋อถจีเด็ดจีเด็ดอ๋ถกินจนเป็นขี่มักเรืองก็บวบเลยเนี่เอ๋อบาทปอต้าโล่งแล้วบาทแล้วยยางอะไตะกี้คิดน้อยคิดใหญ่เฮ้ยแก่ยังน้งงหลังรถุดเกิดเป็นหมากระเบิดบ่องสำรวจเพิ่นเป่าปิ๊ดปีดว่ากวดเบิ่งกูเฮงเล็วนาะ้อโล่งแล้วพี่น้องเลยนี่จาเป็นอยู่ในกินส้มขนม อย่าดไม่ค่อยกยค่อยาสิว่าเว้าเว้าหัวกันนําเด้อพี่น้องเนาะพอนี่ก็กันบ่ให้เียเเนาะโอ้ยจังไดเจ้าขอเพิ่นยังบ่ได้แกเฮ็ดไปเบิ่งเกอนุญาตให้าตาไปเพิ่นแกเนาะอ้าวว่าเรียบร้อยพี่น้องเนาะจังซั่นแะซั่นมีแต่ว่าอยากให้ทางวแลเพิ่นขอบมุกขอบใจทางแม่ยุ้ยอ่าเพิ่นอยู่มุกดาหารผู้ที่ว่าเคยช่วยเลือยหลาย

มาสวยนอนไ่ก้อนควางยดีไม่แห้งเด้อมันจะเป็นจาคนเด้อโอ้ยซาเอาไปตู้ให้ยังกันะวังกันแชมพบุญมาเอาให้ในห้องลูกไอ้ที่ได้คือให้ครับให้แน่แท้แทนมแทนมมือไม่ยังกันนะก็วนี่แหละเป็นยังมาช่วยนี่มุญมาตอนที่พีอนจะเห็นเอาดีได้เลยเนาะเอ้ยเราจอยป่ะแทนมือ แล้วใครกมาตายพ่อไอ้ช้งคนไม่รู้เตบ้านนี้เราคือว่าเต็มที่แล้วเนาะเตยตยเตยนะไอ้เตยก็ไม่ตู้ใไม่ตูแล้วว่าไอ้พังมันก่อนนได้ไมตูออาบน้ำยางเหลืองอยู่แล้วพ่อเสิวฟางด้อาบน้ำาอาบทั้งนอนค่นี้แล้วตักมาเออเป็นอะไหเป็นดะไรเนี่ยพ่ับบ้าจักพ่ากบผ่านเมยปู่อะไรมันเป็นเป็นไทงามก้นอืมอืเหมนกินเขาทั้งหนพิรำออกทั้งหนพิราเนาะ นี่แล้วตุ่มชำนี้ชำนี้แล้วงามก้นขี้เมงวันนะบ่ไม่ขี้เมงวันจะดีหาปูนอโมใส่ตาหางไม้ของยายของหามาใส่ม่นเป็นได้จั้ปีแล้วเสียตุปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งปีปลายนองเราปะหาเราปะพี่ดีงามเยอะจะว่าททางสายดุมสายเลือดอีนังก็ได้ก็เป็นตัวมันเกิดขึ้นกัา ตูผมเหื่อยล้วมันเด็กเด็กดยายางมันเนาะ้ามาในเพืสอนพันธ์แบบช่นาคนาเอาก็ครัวเราก็ไม่ได้เป็นยังเนาะเป็นยังผิใหกินยาตลอดเป็นว่าให้กินยาต้านต่เมื่อน้นมะมัน้ำเพราะว่าเท่าที่เอื้อยเราว่าวใ้ฟังนี้ โดยเฉพาะกะโตล่าบุองนบ่ลูกคนก็ไ่ได้เป็นีาไม่ได้เป็นเี้ยะเนาะม่มียัูัวกันอาน้ำกับบุหมีอนีแต่ว่าแต่ว่าเปวงเองเนาะเกิดกับเพื่อนว่าวพ่อคุณกับมพันธุ์บ่มันเกิดจาก ค้อมตกขาวยังทำโอ้โดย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 มันเลือดกินยังนะมันจะนองไปกวดไปยังมันกินเลือดกินยังเขามันก็อยากเป็นคล้ายๆกันกับเป็นกวดอันรตรงนี้ตรนี้โอ้ยันโมเม้นท์ล้มขายันเป็นแบบเนื้ออื่นแหละมันเป็นทางในแต่ว่ามันบัเช้าแบบโดนบัเท้าลามแบลามไปน้ำเลือดน้ำยังลาไปกวดแล้วมันก็ยืนพคนเลือดบวกนี่หรือวมอเป็น เจ็บบางเชื้อเอื้อเพิ่นนี่ยไ่ได้เป็นโรคที่ว่าเนาะโดยจริงที่เห็นที่เพิ่นเป็นมาผ่านมาในบ้านแต่หลายคนเนี่ยสามารถบ่รักษาได้บ่สามารถรักษาได้อย่างนีเบิดเนาะหลายคนเนี่ยเอื้อยพันยังดีเนาะโดยผู้ป่วยไปหลักษาอาทิตย์หนึ่ง่ฉยเจรักษาอยู่ไสวบายสมัยปัจจุบันเนี่ก็ยังไปเอาอยู่ยา ขาย่ชูมีนอตตะว่าสำหรับคนวงนี้เนอะละลานเนลานเนลานลานปลายแต่ชงมาสูงดีุมนะคะปัดาที่แต่ผมืดาคิทคงไปนะมมนี้ท่านมองเถียนิ้ยองมาชูไปนี่นิ้องนี่เนอคนล้มคนตายแต่เลืหาชิปหาชิปเนอเสียกันทไปเากินถอกป็นชาดินี้สาวสาม เขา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 ใจอยู่กับคือชีแิบที่แล้วเนอะกะเขามาช่งฮอดบนฮอดทีแล้วสิงกองก็ได้ดีใจดีใจนะเนีันว่าคือเขาขอเป็นอยู่นี้ยกนมากว่าองที่ว่าเกือบยาทุกๆเดือนเนะ้ัอังบาตาอีกแดีใจเนาะได้รับน้าที่เป็นสันบุญกับแม่เพื่อได้ททำการในเนื้อเชื่อใจพี่น้องเลย คอยแม่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งกำลังรวยรวยเด้อนะคนเกิดดิฉัได้ความใคร่จะใช่มีพัฒนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมบูรณ์มากพัฒนาเด้อเนาะได้เงินดำเงินเดือนจุ้งจ๋อยไรการงานอันใดก็ได้สิ่งทุกโภคมไให้กับลูกกำลังต่อไปโลซ่าถุกเนาะเอาชีวิตได้กรับปะเด้อบั่เอนื่อยเด้อมีเรียอมีงานจิตใจต่อเนาะพี่น้องเนาะโดยม่มีคว่เวี่ยงนะขอบใจอะไรเลย ด้วยสบายดีสบายดีน้องพ่อพี่น้องเนาะน้องพี่น้องเอกาคือสีประมาณนี้เด้อน้องพ่อพี่น้องเนาะจัรงไหนกอบขุณหลายๆน้องพ่อพี่น้องเอฟซีกันบดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะเสียมากดติดพุทธศาคลกิจของเปลี่ยนไปน้องพ่อพี่น้องเนาะทางว่าน้องเขาบ่าครับจ่าได้บุตสามาพระคนก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำลายท่านี้ขอให้พ่อพี่น้องยินดีๆมีกันบดสู่ขู่สู่คนคือว่ากันละ ทยนี้บ่เวทเองก็คือจะขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วพบน้องเอ๋าสบายดีเด้อพบน้องเอ๋ยบ๊ายบาย